แต่ว่าแต่ว่าไอ้ส่วนนั้น ส่วนกาว่า
แต่คิดอะไรมากนะก็ไม่เป็นไรคนเรามันก็มีโอกาสพลาดได้ทั้งหมดนะ
ไม่เราไม่เกี่ยวกับตรงนี้ น้องแม่เรื่องมันมันเป็นในบางที่มันจิ้มไปจิ้มปลื้ม จิ้ม มันลุ่มแต่วันแหละแต่บางทีเพื่อมันนึกได้ขึ้นมา เออไปแล่เดี๋ยว ที่เราให้โอกาสแล้ว
บ้านอยู่ตรงนี้บ้านอยู่บ้านบ้านอยู่
เข้าใจไหม เราเราให้โอกาสแล้ว
นะ
เออในครั้งนี้
ที่ที่เขาเนี่ย
ที่เห็นแก่แม่
อ่านี่ปีใกล้เราเนี่ยก็มา
เข้าใจไหมในครั้งนี้ ที่มีเอาที่ให้เอาที่กรรม
อ่า หลังจากนี้เรา จะทำอีกไหม
ไม่ทำแล้วครับ
คือเราทำไปเพราะความที่เรา โกรธ
ครับ
อืม ตอนเราทำเราได้คิดอะไรบ้างไหมตอนนั้น เราเราคิดไหม ว่า ไปลงโซเชียลแล้วมันผิดกฎหมายอะไร
อ๋อไม่ได้คิดหรอก
ทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบหรือไง พ้นไหม
ก็กรรมกรรมที่เขาสร้างกายก็รับกรรมไป นะวิบากกรรมมันกรรมสร้างมาเอง ไม่ได้วิบากกรรมมาแต่เกิดกรรมสร้างมาเอง ในเมื่อเขาก็กลับมา เขาก็กลับมาโทษเราก็ เอาสิกรรมให้เขา นะ เอาสิกรรมให้เขา อ่า แล้วก็ก็ต้องที่ไหนก็ว่า อ่าเครื่องเครื่องสื่อสารนะ มันมีประโยชน์ ถ้าเราจ่ายเป็นประโยชน์ แล้วก็มันมีโทษ ถ้าเราจ่ายให้เป็นโทษ นะการมาก็กามา พ้มกลางนี้นะเราก็เอาสิกรรมให้ แล้วก็อีกอย่าง เขาเป็นผู้กระทำที่ทำให้พ่อแม่เดือดร้อนผีเดือดร้อน ให้พ่อแม่น้ำตาตกรวมตกเขาน่าจะไป ก็กามา ผีก็กามาพ่อก็กามาแม่ ในการสร้างกรรมให้ให้ให้พ่อแม่ได้มีความสุข